ซุมื้อ บัดนี้บัดสิก่อนสิไปสกลไปกิจนิมนต์ก่อนสิไปมื้อหนึ่งสองมื้อก็เลยมายามยามมื้อแลงกับหอมแทนกับนี่ ครับก็เลยมาเว้าแม่ยะว่าแม่ว่าเป็นจั่งใดนอนตะแคง ว่าสิบอกว่าจื่อได้อยู่บ่จื่อได้อยู่บัดมีแต่งึกหัวเว้าบ่ได้ ย้านตายบ่บ่ย้าน มาว่า ก็เลยเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้คันสิเซาสิส่วงสิเซาก็ให้มันเซาให้มันลุกกินข้าวได้แนวบ่อยากข้าวมันก็เลยบ่บ่ บ่เซาดอกก็เว้าหยอก เอาคันสิเซาอธิษฐานเด้อแม่ว่าอธิษฐานบุญทานศีลภาวนามา คันสิเซาก็ให้ ถึกให้ลุกขึ้นกินข้าวถึกหวานถึกยาเจอหมอดียาดี คันบ่เซาก็อย่าให้มันทรมานให้ให้ไปดีๆนะอาตมาบอกบอก แล้วก็ให้พร ก็กลับมานะ ก็พอไปฮอดสกลมื้อวานนี่ก็ในพ่อเทพว่าแม่วาดเสียแล้วว่ามันโทรมาอ้าวเอา อ้าว เป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อโยมแม่ มาสักกะสกลมากินนิมนต์ไปงานปฏิบัติธรรมเพิ่นนิมนต์ไปแสดงธรรม กลับมาว่าท่านได้ฮอดวัดอาจารย์ชัยพรโทรมาบอกว่าให้มาอยู่ไสเดี๋ยวนี้อยู่สกลนะขะหน่อยโอ้ยมานี่แม่เพิ่น ให้มาแสดงธรรมบุญแจกข้าวบ้านเฮียได้บ่ คือสิมาท่านเดี๋ยวก็หน่อยมาบ่ทันได้ฮอดเขาวัดครับไปบ้านเรือ ให้บุญแจกข้าวเพิ่นมนต์แสดงธรรม จ่าสิบเอกณัฐนัย อายุสี่สิบเก้าปีหัวใจล้มเหลวตายโยมพ่อโยมแม่บ่ทันได้อายุซ้ำโยมแม่ว่าซ้ำสี่สิบเก้าปี นะเป็นน้องอาตมาอยู่สองปี อันนั้นอายุบ่ทันได้แก่ซ้ำอันนี้ก็มาตายแม่ว่า ความบ่แน่นอน ความบ่แน่นอนของสังขารโยมพ่อโยมแม่บ่มีผู้ใดอยากเป็นหรอกแต่ว่ามันนั่นเป็น อันนั้นเห็นให้โยมพ่อโยมแม่ได้ ได้พิจารณาแล้วเฮามางานศพโยมแม่สวาทเฮาก็เห็นว่าเราป่วยป่วยจนว่า เหลือแต่กระดูก ป่วยมา นั่นน่ะบ่คิดว่าเราสิตายง่ายความคนผู้จบผู้งาม บัดมาสิตายโอ้ยเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกนี่คือความความความบ่เที่ยงของสังขารโยมพ่อโยมแม่ พวกเฮามางานศพนี่บ่ได้มาหยังได้มาสอนเจ้าของมาเตือนเจ้าของ พระสวดเนี่ยบ่ได้สวดในแม่หวาดสวดในพวกเฮาผู้เป็นๆนี่ฟัง เตือนสติ เตือนจิตเตือนใจเตือนว่าอย่าประมาทเด้อชีวิต มีความตายเป็นจุดสุดเบา มีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา ให้พวกเฮาได้ได้คิดได้พิจารณาว่าตายแล้วเอาหยังไปนำบ่ได้จักแนว ฮักกันปานใดก็บ่ตายนำกัน มีผู้ใดสิตายนำผัวบ่คันผัวตาย มีไผสิตายนำเมียบ่คันเมียตาย บ่มี มาผู้เดียวก็สิไปผู้เดียว ก็สิมีแต่ความฮักความผูกพันความ ความเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ เพราะมันมีความฮัก ฮักหลายก็ทุกข์หลายโยมพ่อโยมแม่คันฮักบ่เป็นนะทางโลก เพราะเขามีแต่มีแต่มีแต่อยาก อยากบ่ให้พลัดพรากบ่อยากแก่อยากเจ็บอยากตาย แต่มันฝืนบ่ได้ เฮาบัดบ่ใส่ใจเฮาบัดบ่คิด บ่คิดเด้มื้อหนึ่งบ่เคยคิดจักเทื่อว่าเฮาสิต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องพลัดพราก เฮาบ่คิดแต่เรื่องโลกโลก บัดยามตายมาบัดยามเจ็บมาเฮาบ่เตรียมตัวบ่ทันทำใจบ่ได้ เพราะหยังเพราะเฮาบ่ได้ พิจารณาบ่ได้ยอมรับความจริง ความจริงมันหนีบ่พ้นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยอยากให้เฮาให้ยอมรับให้มันได้ แม้นสิตายก็ตายแบบบ่บ่ทุกข์ แม้นสิพลัดพรากก็พลัดพรากแบบบ่ทุกข์ ใจมันยอมรับได้มันวางได้ คำสอนพุทธเจ้าบ่ได้สอนให้เฮามาหยังเดะสอนให้เฮายอมรับซื่อๆยอมรับความจริงบ่ได้ให้หนีความจริง บ่มีผู้ใดหนีพ้น พระราชาเศรษฐี กับคนยากคนจนมีความเสมอกันก็คือความแก่เจ็บตาย สิมียศตำแหน่งสูงส่งปานใดสิมีอำนาจวาสนาสูงส่งสิมีบุญสิมีบาปตายคือกัน พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์แก่เจ็บตายคือกันเพิ่นหนีบ่พ้น แต่เพิ่นบ่ทุกข์ เพิ่นรู้แล้วว่ามันบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพิ่นก็เลยปล่อยวาง ปล่อยวางว่าสังขารนี่ไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นย่อมดับไป การเข้าไปสงบระงับสังขารจะได้ย่อมเป็นการดี คือเฮ็ดจั่งใดเฮาสิ สงบสิปล่อยสิวางได้ บ่ต้องไปหนีไปบวชบ่ต้องไปอยู่วัดก็ได้คันเฮาเข้าใจนี่นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาอยู่บ้าน พิจารณายืนเดินนั่งนอนสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็ช่างอย่าให้ลืมความตาย อย่าให้ลืมความแก่ความเจ็บความตายว่ามื้อหนึ่งก็สิตายเด้เฮานี่ สิเอาอิหยังไปนำก็ถามเจ้าของสอนเจ้าของอยู่ดูๆมันสิบ่บ่ประมาท คันเฮาลืมซุมื้อนี้มันสิลืม ลืมลืม คุณงามความดีลืมธรรมะมันมีแต่สิหลงบัด คันลืมความแก่เจ็บตายมันก็หลงกันหลงว่าเจ้าของสิบ่ตายง่ายสิบ่แก่ง่ายสิบ่พลัดง่ายมันก็หลงบัด มีแต่ยึดมั่นถือมั่นมีแต่ เพลิดเพลิน บ่ได้คิดเรื่องนี้ บัดนี้ยามเป็นหยังมาก็ทุกข์บัดยามพ่อยามแม่ ทั้งๆที่เฮาก็มางานศพนี่ หลายหลายงาน หลายสิบคนหลายสิบหลายร้อยแปลเป็นร้อยงานพุ่นละไปพวกเฮานั่งอยู่นี่ อาตมาพระสงฆ์ พอเฮาเห็นบ่นี่คือความจริง มื้อหนึ่งอาตมาก็สิตาย พระสงฆ์อยู่นี่นั่งอยู่นี่ก็สิตายเบิดมรณภาพก็แม่นอยู่ในผ้าเหลืองนี่ก็สิมรณภาพ ญาติโยมก็สิตาย แต่ก่อนสิตายพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้เฮาให้ปล่อยให้ว่าง อันขันธ์ห้าเนี่ยมันบ่แม่นของเฮาเด้ อาศัยมันชั่วคราวซื่อๆเนี่ย มีผู้ใดคัดค้านหรือบอกว่าร่างกายนี่เป็นของเฮาที่แท้จริงมันเป็นโดยสมมุติ สมมุติว่าเป็นร่างกายลูกกูผัวกูเมียกูสมมุติกันขึ้นกับสมมุติโดยสัจจะนั่นแหละแต่ว่า มันบ่เป็นโดยตลอดเมื่อนึงนี่เช่นบ่โยมแม่วาดก็พลัดพรากจากโยมพ่อเอี่ยมไปแล้วไปตาม บุญตามกรรมเรา ตราบใดที่เฮายังบ่ทันได้เบิด กิเลสตัณหายังบ่ทันได้เบิดเยื่อใยอย่างอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันก็สิไปเกิดตามบุญตามบาปเฮา จิตดวงนี้มันบ่เคยตายบ่เคยแก่เคยเจ็บบ่เคยตายมันสิไปท่องเที่ยวอยู่ภพน้อยภพใหญ่มันสิไปถือเอาร่างใหม่ภพใหม่ตามบุญตามบาป แต่พวกเฮาบ่ได้สนใจทางธรรมะบ่ได้เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าเป็นธรรมดา จะไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ดีปานใดชั่วปานใดก็สิแก่เจ็บตาย บุญหลายบุญน้อยก็แก่เจ็บตาย แต่เฮ็ดจั่งใดตายแล้วเฮาสิบ่ตกต่ำ ตายแล้วเฮาสิไปขึ้นสวรรค์ไปเป็นพรหมหรือมาเป็นมนุษย์ คนที่มาเป็นมนุษย์ได้บ่แม่นคน คนบาปเด้คนมีบุญ อย่างน้อยๆก็มีบุญแม้นสิทุกข์สิยากปานใดก็มีบุญหลายกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะอัตภาพมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าว่าเป็นเป็นภพอันประเสริฐเป็นสุคติ สิทุกข์สิยากปานใดก็มีร่างกายถือว่าเป็นเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ สามารถที่สิเฮ็ดบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาได้ แม้นสิทุกข์สิยากปานใดก็สร้างก็สามารถที่สิยอมรับฟังธรรมเข้าใจแล้วปฏิบัติให้บรรลุธรรมก็ได้ พระราชากับยาจกกับคนขอทานมีสิทธิ์ในบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเป็นสกิทาได้คือกันเบิดมีสิทธิ์บ่มีข้อห้าม แต่ว่าไผสิเข้าใจผู้ใดสิสนใจว่าสิ่งที่เฮาเห็นอยู่นี่ แม่วาดนอนให้เฮาเบิ่งอยู่นี่คือเทวทูต มาส่งข่าว ว่าต้องเป็นจังซี่เด้เฮาต้องเตือนเด้เตือนเจ้าของว่ามาจุดธูปขอขมาเนี่ยต้องว่ามื้อนึงเฮาก็สิเป็นจังซี่ มื้อนึงคนสิมางานศพเฮาจังซี่ ต้องเว้ากับเจ้าของ คันเฮาเจอจังซี่แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ถามว่าบุญเฮาหลายไป คิดว่าตายแล้วสิมาเกิดเป็นมนุษย์อีกบ่ถามใจเจ้าของคิดว่าตายแล้วสิไปสวรรค์บ่ทานมีบ่ศีลมีบ่ภาวนามีบ่ พวกเฮาต้องคิดเด้โยมพ่อโยมแม่ อย่าไปฝังอย่าไปฝากความความหวังฝากบุญไว้นำคนอื่นว่าให้เขาเฮ็ดบุญหาให้เฮา จักเขาสิเฮ็ดให้บ่ จั่งงานศพจังซี้ ผู้เป็นเจ้าภาพพ่อเอี่ยมลูกหลานนี่เฮ็ดจั่งใดสิบ่มีเหล้าบ่มีการพนัน มันต้องคิดเด้คนพวกเฮา เข้าใจพวกเฮามีธรรมะนี่ชาวบ้านชาวเมืองนี่ต้องพากันเด้ บ่แม่นว่าผู้ตายมักจั่งใดก็สิพากันเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่แม่น ต้องเข้าใจมางานศพบ่แม่นมางานบันเทิงบ่แม่นงานม่วน งานสังเวชงานเตือนสติเจ้าของนี่เด้ อาจสิมาเล่นไพ่เล่นไฮโลจะมากินเหล้าก็โอ้ยสำบ่ปีของปึกบ่ได้บ่ได้คิด ใส่เจ้าของว่าเจ้าของก็สิตายก็แฮ่งสิสั่งสมบาปสั่งสมกรรมอีก นี่คือสิ่งที่พวกเฮา ชาวบ้านชาวเมืองพวกเฮา ต้องคิดเด้ เห็นว่าเฮาต้องพิจารณาเฮ็ดจั่งใดว่าสังคม ชุมชนเฮานี่สิเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองได้ งานศพงานแจกข้าวงานบวช งานบุญกฐินนี่เฮ็ดจั่งใดสิบ่มีเหล้าสิบ่ฆ่าสัตว์สิบ่เล่นการพนัน เฮ็ดจั่งใดพี่น้องบ้านเฮาสิเป็นบ้านตัวอย่างได้พี่น้องบ้านเฮา คิดเด้คิดช่วยกันเด้ อย่าฝากมรดกอันที่มันเฮ็ดบ่ดีบ่งาม ส่งต่อลูกต่อหลาน ลูกหลานเขาก็สิเฮ็ดคือเฮานี่คันคันเฮาเฮ็ดประเพณีแบบใด งานศพงานบุญมาก็เอาเหล้าเอาเล่นการพนันฆ่าสัตว์ลูกหลานเขาก็เห็นผู้ใหญ่พาเฮ็ดเขาก็สิเฮ็ด สิโทษลูกหลานเฮาบ่ได้ ต่อไปโยมพ่อดาวโยมพ่อ เอ่อมิตรนิมิตโยมพ่อพ่อใหญ่บ้านสุบัติโยมพ่อ นั่นตายไป เฮ็ดแบบใดลูกหลานเขาก็สิเฮ็ดนำเฮาแบบนั้น คันโยมพ่อพากันซอยกันเฮ็ด เขาก็สิเฮ็ดจั่งซั้นคือกันบัดต่อไปโอ้เพิ่นว่างานศพบ่ให้มีเหล้าบ่ให้มีการพนันบ่ให้ฆ่าเขาก็สิเฮ็ดนำเฮา งานใดงานใด คันพวกเฮาบ่เริ่มต้น ไผสิเริ่มต้น คันมาก็มีแต่เอาจั่งซั้นบัดมีแต่ประมาทมีแต่หลงบ่ได้บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิตาย มางานศพก็บ่ได้คิด แฮ่งสิดีหลายสิได้เล่นสิได้กิน มันเป็นจั่งซั้นเด้พวกเฮานี่ อันนี้อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้คิดได้คิดเด้พระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นออกบวชญ้อนเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนี่เด้ บ่ได้เห็นหยังเด้โยมพ่อโยมแม่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย เพิ่นเพิ่นหาทางออกให้พวกเฮาแล้วนี่ เพิ่นเสียสละเบิดซุแนวนี่เป็นสิเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วเพิ่นบ่เอาสมบัติจักรพรรดิ สิ่งที่ดีกว่านั้นมีหยังเพิ่นบอกถามเจ้าของ คือออกบวชคือตรัสรู้ได้เป็นพุทธเจ้าดีกว่าพระเจ้าจักรพรรดิ ฮู้ว่ามันมันสิมาเกิดอีกรู้วิธีดับทุกข์รู้ความดับทุกข์ได้จึงมาสอนพวกเฮาแต่พวกเฮาก็บ่สน หลงลูกหลงผัวหลงเมียหลงยศหลงกินหลงกามหลงเกียรติ บ่ใส่ใจในเรื่องธรรมะ บ่ได้คิดใส่เจ้าของด้วยว่ามางานศพที่ว่าเจ้าของก็สิตาย มีแต่หลงเพลิดเพลินนี่แหละคือมันห่างไกลพระสัทธรรมพระพุทธเจ้าพวกเฮา คันบ่น้อมเข้ามาโอปนยิโกต้องน้อมเด้ การสิซื่อๆบ่สนไปอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เอาไปมาบัดยามสิตายเฮาก็ บ่สามารถที่สิปล่อยสิวางได้เนี่ยสิโทษไผบัดนี้บ่โทษเฮา นั่นอยากให้โยมพ่อโยมแม่แขกผู้มีเกียรติได้คิดเด้คิดว่าถามเจ้าของเบิ่งว่ากูสิตายบ่นี่ กูสิแก่บ่กูสิเจ็บบ่บ่ต้องบ่ต้องไปให้ผู้ใดตอบถามเอาเจ้าของตอบเอาเองว่าสิเป็นจั่งซี้บ่ บ่ต้องให้ผู้ใดตอบ เมื่อมันสิเป็นจั่งซี้แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฮา ตายไปแล้วมีเอาผู้ใดเอาหยังไปนำบ่ได้ก็คิดเด้อบัดนี้ บ่เห็นผู้ใดเอาเงินไปนำจักบาท ก่อนสิเกิดมามีผู้ใดเอาเมียมานำบ่ เอาผัวมานำบ่ เอาใบโฉนดมานำอยู่บ่เอารถมานำบ่มีมีแต่มาหาเอา หาเอาแล้วบัดสุดท้ายแล้วตายแล้วก็ไปนำบ่ได้ต้องคิดเด้โยมพ่อโยมแม่ ฮักปานใดก็ส่งฮอดได้ฮอดเชิงตะกอนนั่นล่ะให้อยู่นำกันสามมื้อเท่านั้นล่ะ ดีบ่ดีเอาผัวใหม่เอาเมียใหม่ เป็นจั่งซั้นเด้โยมพ่อโยมแม่ ให้พวกเราได้คิดเด้ อันนั้นคำสอนพระพุทธเจ้านี่ให้น้อมเข้ามาใส่ใจ บ่ให้เราประมาท มางานศพตาดีๆสิได้เห็นของดีเนี่ยเห็นเทวทูตเห็นโยมแม่สวาทเพิ่นนอนอยู่เพิ่นป่วยให้เราเห็นแล้วว่านี่คือเทวทูตมาส่งข่าวเพิ่นตายให้เราเห็น ว่าเราก็สิเป็นคือกัน สิตายช้าตายเร็วตายคือกันสิเจ็บช้าเจ็บเร็วเจ็บคือกันสิแก่ช้าแก่เร็วเจ็บคือกัน พวกเราต้องคิดจั่งซี้อยู่เสมอเด้พระพุทธเจ้าเพิ่นคิด เพิ่นระลึกอยู่เสมอ ว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาทุกลมหายใจเข้าออกพระพุทธเจ้า พวกเขาเนี่ยว่าเที่ยนึงก็บ่คิดมื้อนึง คันเว้าเรื่องคิดความตายเนาะอย่ามาหาหลายมันบ่เป็นมงคล ตรงกันข้ามกับพระพุทธเจ้าเพิ่นระลึกอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เป็นไปเพื่อความไม่ประมาท มันสิเฮ็ดความดีได้ง่ายก็ระลึกถึงความตาย บ่ได้ให้มันนั่นเฮ็ดให้เพื่อบ่ประมาท คันบ่ระลึกถึงความตายแล้วมัน มัน เพลิดเพลินมันหลงง่ายนะ อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจ อ่ะสมควรเจเวลาขอโมทนาสาธุในบุญกุศล พอเยี่ยมพี่น้องเจ้าภาพสู่ผู้สุคนได้ทำบุญหาโยมแม่สวัสดิ์มูลผลก็ขอ ได้มารับรู้ในมโมทนานำพ่อบ้านนำสามีนำลูกนำหลานถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป และบุญกุศลส่วนนี้ก็สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาพ่อเอี่ยมพ่อลูกชายพี่น้องป้องปายพี่น้องบ้าน ผู้มุมเบาแขกผู้มีเกียรติสู้ผู้สุคนให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพลังปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในศีลในธรรมในดวงตาเห็นธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ